ล่าสุดเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนหลังโควิดคลี่คลายยันปี64มีงบพอเมื่อวันที่31กรกฎาคมปี63ในายรัว์วรนแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักง,งานเศรษฐกิจการคลังหรือสอสคอเปิดเผยว่าสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นเดิมจะเปิดให้ลงทะเบียนร,รอบใหม่ในเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 จึงทำให้ต้องเลื่อนการเปิดลงทะเบียนออกไปก่อนและหลังสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายสสคจะเสนอรัฐบาลให้เปิดลงทะเบียนร,รอบใหม่ทันทีเพื่อปรับปรุงฐานข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในระบบ เพื่อให้คนที่เดือดร้อนจริงๆได้รับความช่วยเหลือส่วนในเดือนกันยายนนี้รัฐบาลจะยังสนับสนุนเงินให้สวัสดิการพื้นฐานอย่างต่อเนื่องในส่วนของค่าใช้ใจ่ายเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคเช่นค่าน้ําประปาจําจนวน100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่าไฟฟ้าไม่เกิน230บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนส่วนลดค่าซื้อกา๊าซ LPG หรือกา๊าซหุงต้ม45บาทต่อคน โดยต้องไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานเป็นต้นอย่างไรก็ตามในปี2564รัฐบาล ได้ตั้งงบประมาณไว้สำหรับสนับสนุนสวัสดิการพื้นฐานเหล่านี้ไว้แล้วซึ่งในแต่ละปีสอสอคอจะได้รับงบประมาณปีละ40,000-50,000ล้านบาทส่วนจะมีการให้สวัสดิการเพิ่มเติมจากเดิมหรือไม่นั้นสอสอคอขอดูตัวเลขผู้ที่ลงทะเบียนรอบใหม่ว่าจะมีทั้งหมดจำนวนเท่าใดก่อนจะก,กำหนดเพิ่มเติมสวัสดิการใดๆนอกจากนี้สอสอคอ,อยู่ระหว่างการพิจารณาปรับลด เป้าจัดเก็บรายได้ของกรมภาษีอาธิกรมสรรพสามิตรกรมสรรพกรและกรมศุลกากรในปีงบประมาณ2563เดิมตั้งเป้าจัดเก็บ ได้2.87ล้านล้านบาทเนื่องจากในปีนี้กรมภาษีได้ออกมาตรการมาดูแลเศรษฐกิจในช่วงที่สถานการณ์โควิด -19 แพร่ระบาดหลายมาตรการอย่างไรก็ตามเรื่องฐานะการคลังยังเป็นสิ่งที่กระทรวงการคลังจะต้องติดตามและดูแลให้สามารถบริหารจัดการได้ปีนี้เป็นปีที่ไม่ปกติเนื่องจากโควิด -19 แพร่ระบาด ดังนั้นจะคาดหวังให้รายได้ภาษีเป็นเหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้รัฐบาลจะต้องใช้เครื่องมือทางการคลังในการดูแลเศรษฐกิจโดยสิ่งที่กระทรวงการคลังได้ดำเนินการแล้วคือการลดภาษีบางตัว หรือการเลื่อนใจภาษีออกไปเพื่อทําให้เกิดสภาพคล่องกับธุรกิจและทําให้ประชาชนมีเงินหมุนเวียนในมือนานที่สุดสําหรับการจัดเก็บรายได้ในปีงบประมาณ2 5 6 4ที่ตั้งเป้าไว้2.67ล้านล้านบาทนั้นขณะนี้ยังไม่ได้มีการพิจารณาปรับลดเป้าจัดเก็บรายได้โดยหน่วยงานที่เป็นกรมจัดเก็บภาษีจะต้องใช้ความสามารถในการจัดเก็บภาษีให้เต็มที่ผ่านการออกมาตรการทางภาษีใหม่ๆเพื่อให้สามารถบริหาร การจัดเก็บไรายได้ให้สามารถจัดเก็บได้มากขึ้นซึ่งกรมจัดเก็บภาษีได้รับตรวจนี้ไปแล้วเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ300บาทเตรียมกันไว้เลย 1. วงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภคสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระบัตรคนจนทุกคนโดยต้องนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมารู้ซื้อสินค้าจากร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นแต่ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ โดยจะได้รับคนละ200-300บาทตามหลักเกณฑ์คือผู้ที่มีไรายได้ต่ำกว่า3,000 30, 0บาทต่อปีจะได้รับเงินช่วยเหลือส่วนนี้300บาทต่อเดือนส่วนผู้ที่มีไรายได้สูงกว่า3,000 30, บาทต่อปีแต่ไม่เกิน100,000บาทจะได้รับเงิน200บาทต่อเดือน 2ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะครอบคลุมทางรถเมล์รถไฟรถไฟฟ้าและบอกขอสอใช้รูดเพื่อจ่ายเงินในการเดินทางส่วนนี้ผู้ถือบัตรคนจนทุกคนจะได้รับคนละ500บาท3ส,ส่วนรถ ซื้อกาสห่งต้มกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการโดยรัฐบาลแจกให้ผู้ถือบัตรคนจนทุกคนเป็นจำนวนเงินผ่านบัตรสริการแห่งรัฐคนละ45บาทต่อ3เดือนหากไม่ใช้สิทธิภายใน3เดือนจะถูกตัดยอดเงินส่วนนี้ไป 4. เงินคืนภาษี หรือแวด5%เปเซ์ของยอดเงินที่ใช้ใจ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการหมายถึงหากผู้ที่ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อของที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคือภาษีซึ่งร้านค้าจะเก็บรวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือนคิดเป็นจำนวน5%ปเซของยอดที่ใช้ใจ่ายไปโดยเงินที่คืนจากส่วนนี้แต่ละคนจะคืนได้สูงสุด500บาทซึ่งเงินจะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่15มิถุนายนโดยจะเป็นการจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอ e ิเล็กทรอนิกส์หรืออีมันนี ซึ่งสามารถรูดออกมาเป็นเงินสดหรือใช้จ่ายผ่านบัตรกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้แต่เงินจำนวนนี้จะสามารถใช้ได้ในเดือนถัดไป 5. ส่วนลดค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดก็คือเดือนละไม่เกิน100บาท เมื่อบินค่าน้ำประปามาต้องจ่ายเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดกลับมาเข้าบัตรโดยสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้6ส่วนลดค่าไฟฟ้าประจำเดือนโดยจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดก็คือ230บาทเมื่อสิ้นเดือนมีค่าไฟฟ้ามาให้จ่ายเงินไปก่อนเมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วพบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับมาเข้าบัตรให้230บาท โดยสามารถกดเงินสดออกมาใช้ได้7เงินพิเศษผู้สูงอายุได้รายละ50และ100บาทตามเกณฑ์รายได้ซึ่งเงินส่วนนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุมีมติต่อมาตรการช่วยเหลือนี้ไปถึงเดือนกันยายนโดยเงินจะโอนเข้าบัตรทุกวันที่15ของเก่าทุกเดือนโดยเงินในส่วนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดมาใช้ได้เช่นกันข่าวดีผู้ถือบัตรคนจนสิ้นเดือนนี้รับไปเลย2,000บาท สำหรับคนที่มีบัตสวริการแห่งรัฐเรามีข่าวดีมาบอกกันโดยอ้างอิงจากทางของข้อมูลจากนายรับบาลแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักง,งานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังที่ให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อวันที่19มิถุนาย,ยนที่ผ่านมาเกี่ยวกับการจ่ายเงิน2แบบ คือจ่ายเงินเดือนมิถุนาย,ยนปี63จำนวน2งวด2,000บาทและแบ่งใจ่ายในเดือนกรกฎาคมปี63อีก1งงวด1,000บาทจ่ายเงินทั้งหมด3งวด3,000บาทในเดือนกรกฎาคมปี63แต่การจ่ายเงินจะขึ้นกับว่ากระทรวงการคลังดำเนินกระบวนการต่างๆแล้วเสร็จเมื่อใด ถ้าดำเนินการเสร็จเร็วภายในเดือนมิถุนายนก็จะจ่ายเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่28-29มิถุนายนจำนวน2ง,งวดรวมเป็นเงิน2,000บาทและจ่ายงวดที่3หรืองวดสุดท้ายวันที่28-29กรกฎาคมปี63อีก1,000บาทแต่กระทรวงการคลงังกำลังพิจารณาว่าถ้ากระบวนการต่างๆเสร็จเร็วภายในเดือนมิถุนายน แต่เลื่อนการจ่ายเงินออกไปเป็นวันที่1-3กรกฎาคมปี6-3แทนจะเกิดประโยชน์กับประชาชนมากกว่าหรือไม่เพราะรออีกเล็กน้อยประชาชนก็จะได้รับเงิน3งวดในครั้งเดียวรวม3,000บาทโดยถ้าหากกระบวนการเสร็จไม่ทันเดือนมิถุนายนก็ต้องจ่ายเงินเยียยายทั้งหมด3งวดรวม3,000บาทในเดือนกรกฎาคมปี63 ดยนายรับวันโลนเคยกล่าวไว้ว่าตอนนี้กําลังเร่งให้เร็วที่สุดสมมุติถ้าเสร็จไปเดือนนี้ประชาชนก็จะได้รับเงิน2งวดแรกคืองวดเดือนพฤษภาคมกับมิถุนาย,ยนปี63จำนวน2,000บาทแต่ถ้าเลื่อนออกไปอีกหน่อยเป็นวันที่1-3กรกฎาคมประชาชนก็จะได้รับ3งวดเลยจะเป็นประโยชน์กว่าไหมกําลังพิจารณาแต่ทั้งหมดก็ต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการต่างๆด้วยว่าจะเสร็จเมื่อใด ผู้ถือบัตรคนจนเ hey, ฮรับเยียวยา3,000ทุกคนเริ่มเดือนหน้าณนะตอนนี้มีรายงานข่าวมาว่าล่าสุดในส่วนสำหรับผู้ที่มีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐช่วยเหลือเยียวยาวจะได้รับเงินทุกคน คงดีใจกันมากจริงๆถือว่าเป็นข่าวดีมากจริงๆสําหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนคงจะช่วยอะไรได้บ้างให้ดีขึ้นในตอนนี้เพราะบ้านเมืองมีแต่คนตกงานกันเยอะมากเงินไม่พอใช้เมื่อวันที่24กรกฎาคมที่ผ่านมาทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกสำนักนาย,ยกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีมี มติเห็นชอบมาตราการใหญ่เงินเยียวยาเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้กับผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนละ1,000บาทเป็นเวลา3เดือนสำหรับในกรณีนี้คนที่ไม่ได้รับการเยียวยาโครงการเหล่าไม้ทิ้งกันไม่ต้องเสียใจกันไปเพราะคนที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากมาตรการใ,ใดๆ ของรัฐบาลในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ได้มีการจัดทําในโครงการลอมิทิงการรอบแรกที่เยียวยาคนละ5,000สามเดือนมีกระแสต,ตอบรับว่าดีเยี่ยมแต่ก็ยังมีกลุ่มที่ตกหล่นที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือในรอบแรกอยู่ดีทางด้านคณะรัฐมนตรีจึงเห็นชอบมาตรการจ่ายเงินเยียวยาเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้กับ ผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนละ1 0 0 0บาทเป็นระยะเวลา3เดือนหลังจากนี้จะเริ่มใจ่ายให้ในเดือนสิงหาคมเป็นเดือนแรกส่วนของวันที่นั้นต้องรอติดตามข่าวอีกรอบผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเดือนสิงหาคมเช็คจิตสิทธิได้อะไรกันบ้างมาดูกันเลยโดยเพจ Facebook สำนักประชาสัมพันธ์เขต7จกรมประชาสัมพันธ์ได้เผยข่าวสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนว่า ในเดือนสิงหาคมปี2563นี้จะได้ใช้สิทธิอะไรกันบ้างซึ่งจะมีทั้งหมด7สิทธิ์ประกอบไปด้วย 1. ซื้อสินค้าวงเงิน200-300บาท 2. ค่าเดินทางวงเงิน500บาท 3. ซื้อกาดหุงต้มวงเงิน45บาทรอบ3เดือน 4. คืนภาษี5%วงเงิน500บาท 5. ค่าน้ำประปาวงเงิน100บาท ค่าไฟฟ้าวงเงิน230บาท7 เงินพิเศษผู้สูงอายุวงเงิน50-100บาทโดยยืนยันว่าสวัสดิการแห่งรัฐใช้ได้ตามปกติบัตรยังไม่หมดอายุแต่อย่างใดส่วนคืมหน้าสำหรับการเปิดลงทะเบียนใหม่นั้นภาครัฐยังไม่ได้ประกาศกำหนดวันแต่อย่างใดรอสถานการณ์โควิด1นคลี่คลายมากขึ้นซึ่งสามารถสอบถามข้อมูลบัตรโทร02-109-2345ในวันและเวลาราชการ